นักสู้จากจังหวัดตรังครับ พบกับพี่สาธิต วงษ์หนองเตยครับ
สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ พวกเราทุกคนต้องบอกต่อๆกันว่า สิ่งที่เขาพยายามจะทำคืออะไร กำลังจะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองอย่างไร และกระตุ้นเตือนเพื่อนร่วมชาติว่าอย่าอยู่เฉย อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเพราะถ้าเขาทำงานนี้สำเร็จ นั่นหมายความว่าวันข้างหน้าคุณต้องเป็นขี้ข้าเขาหรือคุณก็จะไม่มีที่ยืนในสังคม แต่ถ้าไม่อยากเป็นขี้ข้าต้องแสดงให้รัฐบาลเห็นว่าประชาชนไม่กลัว
แต่ว่าถ้าพวกคุณยังดึงดันยังดื้อด้านยังคิดจะกดหัวคนไทยด้วยกฎหมายอัปยศนี้และไม่มีสำนึกแสดงให้เห็นว่าสันดานของพวกคุณยากที่จะแก้แล้วถึงวันนั้นล้มรัฐบาล
ผมเชื่อมั่นว่าการเดินเท้าของเรา ไปส่งสสตัวแทนพี่น้อง ทำหน้าที่ในรัฐสภาคัดค้านกฎหมายล้างผิดกลโกงอย่างถึงที่สุดนี้ต้องถูกบันทึกไว้ว่านี่คือกลุ่มผู้ชุมนุมคนดีที่เป็นหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทย พี่น้องพร้อมที่จะเดินหรือยังครับ
ช่วยกันร้องเลยครับ
รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวต่อไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันเราไม่พักพวกเราสู้ตาย สู้ต่อไปอย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเหล่าชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน
มีเนื้อเพลงที่จอด้วยนะครับ
สู้ไป อย่าได้ถอย พวกชอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรร เราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวต่อไปด้วยใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันเราเราสู้ตายสู้ต่อไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังพวกเราเหล่าชาวไทย สู้กับใจพวกเราเสรีชนเสรีชน
ขอบคุณครับ
เย้
ขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับ ทั้งที่อยู่ที่ โรงยิมที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และพี่น้องที่ติดตามทางทีนิวบลูสกายรวมถึงทางอินเทอร์เน็ตทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกสวัสดีครับ เวทีในคืนนี้ของเรานะครับ ก็ยังเหลือผมนะครับ และต่อจากผมนั้นจะเป็นสุเทพเทือกสุบรรณและชวนหลีกภัยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดเต็มบรรทัดแน่นอนพี่น้องครับ แต่ก่อนอื่นครับ มีคนมาถามผมข้างเวทีเมื่อสักครู่นี้ บอกว่า อยากจะทราบว่าสัปดาห์หน้าจัดที่ไหน ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้มีแฟนผ่าความจริง นอกเหนือจากจัดที่ไหนไปฟังแล้วมีคนที่ตามเวทีผ่าความจริงมาจากทุกจังหวัดเกือบทั่วประเทศแล้วพี่น้องครับ ที่ต้องปรบมือเป็นพิเศษก็คือแถวหน้านี่แหละครับ ไปที่ไหนจองก่อนเวลาเสมอปรบมือให้หน่อย เวทีนี้เป็นเวทีที่เจ็ดสิบแล้วครับพี่น้อง เวทีหน้าเวทีที่เจ็ดสิบเอ็ด เราจะจัดกันที่โรงเรียนบางมดวิทยาซอยพระรามสองเขตจอมทองพี่น้องครับ นั่นคือวันเสาร์ที่ห้าตุลาคม และผมบอกพี่น้องเลยครับ เสาร์ที่ห้านี่สนุกนะครับ เพราะมันใกล้วันที่แปดตุลาแปดตุลาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่คนดูไบจะตายกับวันที่แปดตุลานี่แล้วนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ยังไม่รู้จะเกิดอะไรเลย วันเสาร์ที่สิบสองตุลาคมจะจัดที่โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยเขตสายไหมพี่น้องครับ ถัดจากนั้นวันที่สิบเก้าตุลาคมจัดที่สนามหลวงสองเขตทวีวัฒนาพี่น้องครับ และปลายเดือนตุลาคมวันเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมต้องไปกันให้ได้ครับจัดที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงพี่น้องครับ ผมบอกพี่น้องเลยทั้ง สามสี่ เวทีหลัง มีนัยยะทางการเมืองแน่นอน เพราะผมบอกพี่น้องว่า วันนี้ รัฐบาลนี้จากปูแดงอยู่ดีๆบริหารสองปีปูแดงเป็นปูเน่าไปแล้วครับพี่น้อง ส่งกลิ่นเหม็นโช ตั้งแต่เรื่องทำหนี้สองล้านล้าน ตั้งแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญช่วยพี่ไม่ดูดำดูดีเรื่องของแพงพี่น้องประชาชน ที่บอกว่าวันนี้ปูแดงเป็นปูเน่าก็เพราะว่า เวทีเสื้อแดงนี่เงียบไปนานแล้ว เพราะว่าเสื้อแดงบางคนได้ดี แต่บางคนถูกนายใหญ่ทิ้ง พี่น้องเสื้อแดงหลายคนที่มาร่วมต่อสู้ ตาสว่าง ยกตัวอย่างเช่นที่ปทุมธานีเลือกเกียรติศักดิ์พรรคประชาธิปัตย์เรียบร้อยไปแล้ว พี่น้องเสื้อแดงติดกับเขตนี้คือเขตดอนเมืองก็เปลี่ยนใจไปเลือกอี้แทนคุณไปเรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยความที่ปูแดงเป็นปูเน่าส่งกลิ่นเฉาโช ก็เลยต้องล้วงเม็ดสุดท้าย ไปปลุกเสื้อแดงตั้งเวที อาทิตย์ที่แล้วตั้งมาแล้วหนึ่งเวที ที่วัดดอกไม้กะจะตามหลังพรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏตั้งเวทีเขียนชื่อสุภาพชนคนรักประชาธิปไตย ผมเปิดไปทีไรครั้งที่แล้วเจอจ่าประสิทธิ์ไอ้ที่ยกรองเท้าในสภาไอ้นี่เหรอสุภาพชน อาทิตย์ที่แล้วฟังณัฐวุฒิใสเกลือเป็นบางตอน เพิ่งได้รู้ ว่าแผนแฟนผ่าความจริงไม่ใช่มีแต่พวกเราแต่ในพรรคเพื่อไทยกับเสื้อแดงดูผ่าความจริงตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะว่าณัฐวุฒิใสเกลือสารภาพบนเวทีบอกว่าฟังกระทั่งตอนที่เขาเปิดเพลงบางระจัน แถมบอกบนเวทีอาทิตย์ที่แล้วนี่ผมฟังณัฐวุฒิใสเกลือ ฟังเอาตอนที่รอขึ้นปราศัยนี่แหละครับเสียบหูฟังเอาจาก ไอแพด ณัฐวุฒิบอกว่าเปิดเพลงบางระจันไม่รู้หรือไง ว่าคนในเพลงบางระจันหลายคนตายไปแล้วเช่นนายจันหนวดเขี้ยวเช่นนายคนนั้นคนนี้แล้วเผลอยังไงไม่รู้ณัฐวุฒิบอกว่าที่ยังไม่ตายก็คือควายที่เขาขี่วันนั้น ผมเลยจะบอกณัฐวุฒิว่าที่มึงพูดมาทั้งหมดกูไม่เชื่อกูเชื่อเรื่องเดียวก็คือเหลือควายไม่ใช่ที่ไหนหรอกใกล้ๆแถวนั้นแหละ แต่ที่จะบอกกับพี่น้องก็คือวันนี้จัดอีกแล้ว วันนี้ผมดักคอไว้ ว่าถ้าจะจัดตามก้นประชาธิปัตย์แล้วก็ต้องไปจัดกันที่เขตราชบูรณะ ที่โรงเรียนนาหลวง ไม่กล้าไปจัดครับ เพราะผมบอกว่าผ่าความจริงเวลาเขาจัดก็เอาตัวจริงมามาตั้งแต่อดีตนายกสองสมัยประธานที่ปรึกษาชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะรองนายกอย่างสุเทพเทือกสุบรรณและยังพวกเราอีกหลายคนรวมสาธิตด้วย ผมบอกว่าถ้าแน่จริงต้องเอายิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นเวที ปรากฏว่าวันนี้ดูไปหมดแล้วมีผู้หญิงขึ้นเวทีหนึ่งคน ป้าธิดาประธานนปช ดูแล้วไม่ชื่นใจเลย สู้ไอโอรังสีมายังไม่ได้เลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเวทีเสื้อแดงวันนี้ที่จัด เป็นการชี้ให้เห็นว่า มีปัญหาเกิดขึ้นในรัฐบาลแน่นอน ได้ข่าวว่าจัดมาแล้วสองเวทีมีปัญหาเพราะคิดว่าถ้าเสื้อแดงจัดเวทีคนต้องตึมเหมือนกับตอนที่เอามาพยายามโค่นล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์ปรากฏจัดไปสองเวทีล้วงในกระเป๋าเสื้อแดงลดน้อยลงทุกวันพี่น้องครับ เพราะพี่น้องเสื้อแดงจำนวนมากรู้แล้วครับ สองปีนี้ที่สร้างวาทกรรมไพร่อำมาตย์มันโกหกทั้งนั้นเพราะบางคนเปลี่ยนสถานะไพร่ไปเป็นอำมาตย์แล้วไม่มีนโยบายช่วยคนจนเลยและยังซ้ำเติมคนจนเสื้อแดงและคนอื่นอีกทั่วประเทศ อยู่ไม่ได้ครับ พออยู่ไม่ได้อย่างนี้อาการหนักออกเรื่อยๆพี่น้อง ผมบอกพี่น้องตั้งแต่เวทีที่แล้ว ว่าถ้ารัฐบาลอยู่ไม่ไหวอาการที่เห็นได้ชัดที่สุดคือจะแทรกแซงและคุกคามสื่อมวลชน วันนี้เอาอีกแล้วครับ วันนี้ความจริงตอนบ่ายสองโมง จะต้องมีรายการรายการหนึ่ง ที่ช่องเก้าอสมท คือรายการคนค้นคนของสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิและจะออกอากาศเรื่องสสินเฉลิมลาภกับเรื่องเขื่อนแม่วงพี่น้องครับ ปรากฏมีข่าวล่ำลือออกมาก่อน ว่ารายการที่เกี่ยวกับเรื่องเขื่อนแม่วงนี้อาจจะถูกตัดออกแทรกแซงสั่งไม่ให้ออกรายการ พอถึงตอนบ่ายสองมีคนไปนั่งคอยครับ ถึงเวลารายการคนค้นคนให้ออกแต่ที่สัมภาษณ์สสินเฉลิมลาภและพี่น้องที่ต่อต้านเรื่องเขื่อนแม่วงช่องเก้าเซ็นเซอร์แบนไม่ให้ออกพี่น้องครับ จนคนค้นคนต้องเอารายการตอนก่อนที่ออกอากาศไปแล้วมาออกแทน พี่น้องทราบไหมครับว่าเบื้องหลังคืออะไร เบื้องหลังสืบไปสืบมาปรากฏว่ามีรายการเซ็นเซอร์ครับ คนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ชัดมีสองคน คนหนึ่งเป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อสมท และอีกคนหนึ่งยอมรับแล้ว ว่ารับรู้เรื่องด้วยนายธีรัตน์โฆษกรัฐบาลพี่น้องครับ ออกมาให้เหตุผลยังไงครับ บอกว่าที่รายการคนค้นคนเที่ยวนี้ไม่ให้ออก เพราะว่าพูดข้างเดียวเฉพาะคนที่ต่อต้านเขื่อนคนอื่นไม่ให้พูดด้วยพี่น้องครับ ผมก็จะถามเหมือนกันว่าถ้าช่องเก้ายุติธรรมอย่างนี้ทีเวลาม็อบยางทำไมให้รัฐบาลด่าข้างเดียวทำไมไม่เอาม็อบยางออกอากาศด้วยล่ะครับพี่น้อง ผมก็สงสัยครับ โฆษกรัฐบาลก็ออกมายอมรับว่าเทปนี้เป็นเทปที่อธิบายความข้างเดียวแต่ลึกไปกว่านั้นผมรู้ครับว่ามีการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วบอกว่าเขื่อนแม่วงเป็นนโยบายรัฐบาลเพราะฉะนั้นรายการนี้เป็นรายการที่เปิดเผยความจริงคนละด้านกับรัฐบาลมีคำสั่งว่าไม่ให้ออกต้องโห่มันเลยพี่น้องครับ แล้วผมขออีกสองชื่อ คนที่ไปเป็นบอร์ดอสมทมีอยู่หลายคน แต่มีอยู่สองคนเป็นนักการเมืองของพรรคเพื่อไทยสวามิภักดิ์ระบอบทักษิณมาตลอดหนึ่งนายสุธรรมแสงประทุมและสองนายจักรพันธ์ยมจินดาไอ้นี่ต้องโหอีกที ทำไมล่ะครับ เวลารัฐบาลจะออกข่าวด้านเดียวรายการนายกรัฐบาลพบประชาชนคุณก็พูดข้างเดียว ในช่องสิบเอ็ดคุณจัดรายการคุณก็พูดข้างเดียว ประชาชนคนอื่นเคยได้ออกไหมครับเคยมีไหมช่องสิบเอ็ดช่องเก้าเชิญหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เชิญคุณสุเทพเชิญสาธิตเชิญบุญยอดเชิญไอ้ออฟโฆษกไม่มีทางเชิญล่ะครับที่เวลาอย่างนั้นคุณออกข้างเดียวได้แต่เวลารายการคนค้นคนสัมภาษณ์คนที่ไม่เอาเขื่อนเพราะเขาเห็นว่ามันไม่ถูกต้องกระบวนการศึกษาไม่ถูกผลสรุปไม่ถูกแต่รัฐบาลอยากจะใช้ตังค์เนี่ยเขาออกมาต่อต้านทำไมแบนเขาไม่ให้ออกล่ะครับ แต่ที่ต้องนับถือน้ำใจพี่น้อง เจ้าของรายการคนค้นคงคือนายสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิ วันนี้ไปจัดรายการที่นคร สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ไปสัมภาษณ์สุทธิพงษ์บอกรายการคนค้นคนถูกตัดคุณสุทธิพงษ์คิดอย่างไรดูภาพเลยครับ สุทธิพงษ์ธรรมวุฒิเอาเทปกระดาษกาวปิดปากครับพี่น้อง ต้องส่งเสียงให้กำลังใจสื่อมวลชนคนดีนักสู้สุทธิพงษ์ธรรมวุฒิ ประเทศนี้เราต้องการสื่อแบบนี้พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อมันไปกันเยอะแล้วครับพี่น้องครับ ล่าสุดพี่น้องครับ มติชนสุดสัปดาห์ ขึ้นปกอีกแล้วครับเจ้าเก่า เอาขึ้นปกเลย ปกมติชนสุดสัปดาห์ ขึ้นรูปท่านนายกอภิสิทธิ์ของเรากับพวก ที่ไปแถลงเรื่องอนาคตประเทศไทยเข้มแข็ง สองพันยี่สิบ แล้วเขียนบอกว่ากิจกรรมคนฉลาด Smart Gentleman ความจริงเนี่ยถ้าดูเผินๆเป็นครั้งแรกที่มติชนออกมาชื่นชมว่ากิจกรรมนี้ฉลาด แต่ถ้าพี่น้องไปอ่านครับ ที่มติชนอธิบายว่าทำไมถึงขึ้นปกว่าเปิดตัวคนฉลาดเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่เลยครับ แทนที่จะไปพูดเรื่องเนื้อหาว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาเสนอว่าถ้าสองล้านล้านเนี่ยไม่ใช่ทำคมนาคมอย่างเดียวต้องมีการศึกษามีสาธารณสุขมีนั่นมีนี่แล้วต้องโปร่งใสมติชนไปจับรายการเดียวเลยว่าโลโก้ที่ติดอยู่ในรายการนี้เป็นโลโก้ที่ก๊อปมาครับเนื้อหาไม่พูดถึงเลยพี่น้องครับ แล้วเถียมแถมยังเขียนเสียดสีเหน็บแนม ว่าที่ประชาธิปัตย์แถลงเนี่ยเป็นการแถลงและทำให้คนโฮฮาทั้งประเทศ ผมก็จะบอกกับพี่น้องล่ะครับ ว่ายุคนี้มันประหลาดสื่อมวลชนแทนที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลคนจำนวนหนึ่งตั้งหน้าตั้งตาตรวจสอบเอาจริงเอาจังกับฝ่ายค้านไอเราก็ไม่ว่าแต่ทำไปทำมาเล่นตรวจสอบประชาธิปัตย์ข้างเดียวไม่กล้าแตะรัฐบาลเลยพี่น้องครับ กลับไปดูพาดหัวมติชนสุดสัปดาห์ทุกปกได้ ปรากฏว่ามีคนไปอธิบายครับ เป็นอาจารย์ของคณะวารสารศาสตร์มหาลัยธรรมศาสตร์ชื่อคุณรุต คุณรุต นามสกุลโกมลบุตร ไปบรรยายเอาไว้ แล้วลงในเว็บไซต์ของอิสรา บอกว่ายุคยิ่งลักษณ์มีการแทรกแซงสื่ออย่างชัดเจน ที่ผมสนใจมากคือมีการไปนับครับ ไปนับว่าทำไมสื่อบางสื่อจึงมีการเชียร์รัฐบาลมาก ปรากฏอาจารย์รุตสรุปว่าไงรู้ครับ อาจารย์รุตบอกว่าเขาใช้วิธีซื้อสื่อ จากการตรวจสอบหนังสือพิมพ์สามฉบับเปรียบเทียบระหว่างไทยรัฐเดลินิวและหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง สมมุติว่าชื่อหนังสือพิมพ์ X นี่ เดลินิวมีโฆษณาเอกชนจากพ่อค้าวานิชทั้งหลายบริษัทเอกชนสิบแปดชิ้นจากภาครัฐหนึ่งชิ้น หนังสือพิมพ์ ที่เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ก็มีลักษณะคล้ายกัน แต่ปรากฏว่าไอ้หนังสือพิมพ์ X ฉบับนี้มีโฆษณาเอกชนแปดชิ้นแต่ได้รับจากภาครัฐถึงเจ็ดชิ้นพี่น้องครับเจ็ดชิ้นเป็นเงินมหาศาล เพราะฉะนั้นเขาถึงสรุปว่ามันไม่แปลก แล้วก็เป็นข้อสรุปของเขาที่บอกว่าระบอบทักษิณตลอดมาจะใช้เงินและโฆษณาเป็นตัวไปบังคับซื้อสื่อ พวกไหนเป็นพวกให้โฆษณาเยอะพวกไหนไม่เป็นพวกจะบีบไม่ให้มีโฆษณา เพราะฉะนั้นสื่อบางสื่อได้รับโฆษณาเยอะไปเปิดดูหน้าได้เลยครับมีแต่โฆษณาภาครัฐทั้งนั้นแล้วโฆษณาภาครัฐเดี๋ยวนี้ไปถึงไหนรู้ไหมครับ กระทรวงพาณิชย์ผมเคยเห็น หลายคนเคยเห็นที่ไอ้เต้น เป็นรัฐมนตรีอยู่ด้วย มีงบโฆษณาไปออกที่ช่องเสื้อแดงพี่น้องครับช่องเอเชียอัปเดต ถ้าโฆษณาภาครัฐจะยุติธรรมมันต้องมาซื้อโฆษณาบลูสกายกับทีนิวด้วยสิครับ ไม่ซื้อ แต่ที่อาจารย์รุตเขาสรุปก็คือมีการใช้โฆษณาไปซื้อสื่อจึงไม่แปลกครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องก็คือเมื่อรัฐบาลปูแดงกลายเป็นรัฐบาลปูเน่า โอกาสของการแทรกแซงสื่อจะเกิดมหาศาล พรรคประชาธิปัตย์นี่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตรวจสอบเยอะ ผมถามครับอย่างมติชนเนี่ยเคยทำสกู๊ปติดตามเรื่องทุจริตในโครงการจำนำข้าวอย่างเชิงลึกบ้างไหมตอบได้เลยครับว่าไม่มีครับพี่น้องไม่กล้าทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกกับพี่น้องจากวันนี้ไปพี่น้องครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดจากกรณีเขื่อนแม่วง มีคนบอกว่าแม้กระทั่งรายการเล่าข่าวตอนเช้าของสรยุทธ์ นักวอลเลย์บอลชาติไทยซึ่งชนะมาไม่แปลกต้องช่วยต้องโฆษณาผมไม่ได้คัดค้าน เดินห้ากิโลออกสิบนาทีสสินเฉลิมลาภเดินสามสิบแปด สามร้อยแปดสิบแปดกิโลออกสิบวินาทีพี่น้องครับ วันนี้เลยมีคนตั้งคำถามเยอะ อย่างกรณีเรื่องรถดับเพลิง คนที่รอดนี่คืออภิรักษ์โกษะโยธินแต่คนที่โดนว่าทุจริตนี่คือประชามาลีนนท์หนึ่งในเจ้าของช่องสามแล้วกล้าออกอากาศรายการนี้ไหมล่ะนั่นน่ะ วันนี้ผมถึงบอกกับพี่น้อง ไปถึงสื่อมวลชนทุกคน ถ้าคุณเป็นสื่อมวลชนที่ยืนหยัดกับความถูกต้องความจริงเป็นประชาธิปไตยประชาชนอย่างเราเราท่านท่านจะสนับสนุนใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ต่อไปนี้ประสบการณ์เขื่อนแม่วงของศศินบอกเราว่า สื่อกระแสหลักที่เลือกที่จะยืนเคียงข้างกับรัฐบาลปูเน่า แต่ไม่เลือกยืนเคียงข้างกับประชาชนเลือกนำเสนอข่าวไม่เป็นไรคุณเลือกไปเพราะประชาชนอย่างเราเลือกได้ว่าจะดูหรือจะไม่ดูพี่น้องครับ ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ก็เลือกได้ว่าจะอ่านหรือจะไม่อ่านจะซื้อหรือจะไม่ซื้อพี่น้องครับ มีอาจารย์ที่เขียนเอาไว้บอกว่า ถ้าสื่อมีลักษณะที่ถูกรัฐเอาโฆษณามาซื้อเยอะ สังเกตได้ว่าสื่อซึ่งวิจารณ์รัฐบาลจะไม่ค่อยมีโฆษณาเพราะฉะนั้นประชาชนต้องช่วยสื่อที่ยืนข้างประชาชนแล้วไม่มีโฆษณาด้วยกันช่วยกันซื้อใช่ไหมพี่น้องครับ วันนี้บ้านเมืองมาถึงจุดที่สื่อมวลชนคุณก็ต้องเลือก ถ้าคุณเลือกยืนกับอำนาจเงิน ยืนกับอำนาจช่อฉน ยืนกับทักษิณยืนกับรัฐบาลปูเน่า สื่อนั้นจะไม่ใช่สื่อมวลชนของประชาชนอีกต่อไปพี่น้องครับ เพราะวันนี้ประชาชนก็มีสื่อเป็นของตัวเอง เรามี Facebook เรามี Twitter เรามี อินเทอร์เน็ตที่สามารถจะสร้างสื่อของประชาชนเองได้ วันนี้คุณอภิสิทธิ์พูดชัด เวทีเสื้อแดงก็ดีรัฐบาลก็ดีเขาเปิดขึ้นมาอีกทางหนึ่งคือกดดันศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้ผมฟังกับหูตัวเอง นายวรชัยเหมะพูดที่เวทีเสื้อแดงบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญคือตัวขัดขวางรัฐบาลและสภาของพวกเขาโหยวรชัยมันหน่อยที่พี่น้อง แล้วเขาประกาศอย่างนี้เขาต้องระดมพลไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับสร้างสื่อของประชาชนเหมือนที่ช่วยสสินเฉลิมลาภต่อต้านเขื่อนแม่วง ช่วยกันบอกต่อต่อกันไป ว่าจะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีความรู้สึกว่าประชาชนที่รักความถูกต้องยืนอยู่เบื้องหลังศาลรัฐธรรมนูญ ช่วยกันเขียนช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์และช่วยกันบอกต่อไปว่าอย่าไปกลัวเสื้อแดงบางส่วนที่ต้องการขู่ศาลรัฐธรรมนูญเพราะประชาชนจะช่วยศาลเอง ผมบอกกับพี่น้องครับรัฐบาลวันนี้เข้าถึงจุดแล้ว ทุกอย่างที่เขาจะทำนั้นรออยู่ทั้งนั้น สองล้านล้านงบประมาณกฎหมายนิรโทษ แต่เหตุที่เขาทะลุผ่านไปไม่ได้เพราะคนรักความเป็นธรรมอย่างพวกเรายังยืนอยู่ณจุดของความถูกต้อง เราหวังพึ่งอย่างเดียวบารมีศาลซึ่งจะต้องทำความถูกต้องตามกฎหมาย อย่ายอมให้บ้านเมืองนี้ให้พวกอันธพาลไปขู่คนนั้นไปขู่คนนี้ไปขู่คนโน้นแล้วจะเอาทุกอย่างตามใจ ถ้าคนดีท้อแท้ คนชั่วจะได้ใจ ถ้าคนดีท้อแท้คนชั่วจะได้ใจคนดีจึงต้องเข้มแข็งและกล้ายืนกล้าพูดกล้าประกาศตัวว่าเราไม่กลัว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 พี่น้องครับต้องสู้ต่อไปครับขอบพระคุณครับ